ไถกลับหลังนะคะ รถตักดินโอ้โหเต้สุดๆเลยป้า สวัสดีค่ะวันนี้น้องทับทับมาเจอรถแม็คโครคันใหม่ โอ้โห เป็นไงลูก
ดูจะชอบเลย
นี่คือรถแมคโครค่ะไถนะขึ้นนั่งได้ด้วยแล้วก็มีเสียงด้วย
เนี่ยดูดิ ถ้าจะชอบเนี่ย
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะโอ้เป็นรถแมคโครเมกะบ็อกซ์ลูกเราสามารถเปิดตรงนี้ขึ้นได้
มันเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ด้วยเหรอ
นี่อันนี้เป็นเมกะบ็อกซ์เอาไว้ต่อนี่ไง เห็นป่ะมันจะมีตัวต่อตรงนี้แล้วก็จะเอา ตรงนี้มาต่อ นี่ไงเห็นไหม ปุ๊บแล้วก็สามารถต่อตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้ก็สามารถเอาไปตักดินได้นี่ไงครับท้าเอากลับบ้านไปตักดินไหม โอ้โหมันเท่มากเลยใช่ไหมนี่คือหน้ารถเป็นรถ CAT ด้วยนะ ดูดิโอ้โห
อ๋อดูซะก่อน สนใจมากเลย
นี่
ครับจะเอาจริงเหรอลูก
ตอนนี้ก็กำลังจะต่อแล้วนะคะแล้วเขาก็มีเสียงด้วย แต่ฐานน่าจะอ่อน โอ้เพื่อนๆได้ยินเสียงกันไหมครับ ไม่รู้คันเท่าไหร่
ครับว่าไงลูกสนใจไหม
พ่อจะสนใจมากซะด้วยสิ ไม่ ดู ไม่ดูอย่างอื่นเลยนะคะดูของเล่นอื่นๆเพียบเลยค่ะ ดู สนใจแต่รถแมคโคร
ชอบแมคโครไหม
ดู ไปแล้วครับ ตอนนี้น้องทับทับก็พารถแมคโครไปไหนแล้วครับเอาไปตักดินครับ
จะตักดินเหรอลูก
มีดินให้ตักไหมล่ะนี
โอ้โหเป็น่ไง
โอ้โหขุดแล้วนะครับตอนนี้ทำการขุดเจาะหาน้ำมันแล้วนะครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ยังไงต่อคะ โอ้โห ครับลูกมานั่งได้ลูก
ไม่กล้านั่ง
ป้าจับลูกนั่งสิ
ไหนลองนั่งนี่ อ่ะจับนั่งให้ดูปึ๊บนี่นั่งอย่างนี้
มันเป็นรถขาไถโอ้โหขาทางเลย
โอ้โหเป็นไง
โอ้โหนั่นแหละครับ
เป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะ
เอาบิดพวงมาลัยนะครับบิดพวง
ซิ่งด้วย
รถซิ่งเลยเหรอครับ ไปเลยครับไปเลย โอ้โห
ไหวไหมลูก หรือจะกลับแถบมาตักดิน นี่มาตักดินไหม ถ้าตักดินต้องกลับอีกแถบนึงเอ้ย ปึ๊บ
ขับรถกลับหลังได้ด้วยเหรอรถคันนี้
นี่ไง เอามีที่จับให้นี่ไงนี่จับตรงนี้นี่เห็นไหม โอ้โห
เป็นไงครับ
ดูถ้าจะชอบไม่เอาละ
จะขับข้างหน้าป้าไม่รู้เรื่อง
อ๋อ เอา เอา ชอบซะแล้วเอาไงดีคุณแม่
<laughs> พามาเล่นแล้วกันนะ เอาไป เขายังไถไม่เป็น
นี่ไงล่ะ
ไถกลับหลังอะค่ะ ตักดิน โอ้โห เต้สุดๆเลยป้า โอ้โห บิดซ้าย โอ้โห รถวิ่งแล้วนะครับ รถวิ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูรถแม็คโครขาไถเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน นี่ดู นี่คือ skill การขับรถถอยหลัง